มายายมาอย่าแต่งตัวโดนเลยว่าจะไปหาหยังยัดนมมาเนาะ
หาทางขึ้นอยู่
โอ้ย เอามาเร็วๆ
เล่นปอกเด้งมันดีมีทั้งเสียและได้ เจ้ามือเขาสั่งให้ง่ายตายเขาจะได้กิน บางคนตายไม่ง่ายแกล้งไม่ได้ยินลุ้นตลอดวันเพราะความเคยชิน
เออ
มือหวยไม่ได้กินไม่อิ่มท้อง บางลุ้นขอบ บางคนก็ลุ้นในกอง
เออ
บางหัวเสียบางเวียงเข้ากองบางก็แอบมองอย่างลุ้นไม่ขึ้น
มามามาเกือบกับบใส่
วันทั้งวันแม้ยังเล่นกันละไปยันกลางคืนนี่มันก็ดึกดื่นเล่นกันทั้งคืนไม่ได้ก็เสีย ขอบคุณเจ้ามือที่ไม่ตีปอก <laughs>
อีหยังนี่อีหยังนี่
หา
อีหยังนี่
พ่วงกุญแจรถ
โอ้ยมันพ่วงกุญแจให้พ่วงกุญแจขาดแท้
ไปงั้นใส่ก็กุญแจรถเสียก็เลยได้พ่วงกุญแจรถนี่ล่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อ
เหมย
จ้า
เงินผู้ใดเนี่ย
เงินเงินหนูนี่ละยาย
คือคือหมานแถวะ
โอ้ยประมาณแดงแดงแต่พี่น้องข่อยมาบดวงมื้อนี่
เหมย
วงระเบียบมาบดวงแต่พี่น้องข่อยจ้า
เหมย ท่านอยากดังซื้อเหมยบ่ดังดอก
ซื้อหยังยาย
ต้องเปลี่ยนซื้อไหมย้ายบ้านน่ะ
เป็นซื้อหยังคะ
ซื้อสัตว์นั่นจังสีดัง
เออซื้อสัตว์ซื้อหยังเอาว่ามาก่อนดู
ตั๊กแตนธนดาดัง
ดังจ้ะ
ตั๊กแตนซื้อสัตว์เด้
ค่ะดัง
จักจักจัน
จักรจันกระดัง
แมงปอ
แมงปอกระดัง
ตาย
ใต้กระดัง
นก
นกกระดัง
นกพ่อมาหน้าเออตัวต้องซื้อแมงงอดแมงเง่าขี่เข็บแมงกินนุ่นกุจีขี่เพียงสัตว์ดัง
เออ ว้าย ไอ้เดี๋ยวเพิ่นประกาศได้ยายเพิ่นจะประกาศว่าตบมือต้อนรับกับ
นักร้องสาวเสียงกำมะหยี่อีกุจีขี่เหมยจังสันนะ
เพิ่นแต่ชีเดียดให้ไปตะมนอยู่กับขี่คุ้ยให้นะ
ท่านใดบัดดีพี่น้องอยู่
โอ้ย อันอันผู้ใดแต่งซื้อเป็นซื้อสัตว์นี่ดังโลดเท่ากันติ
ดังตัว
อันยายจ๋อยเปลี่ยนซื้อเสียเพียงสั่น
เป็นหยังลูก
แม่งอดก็เอาแล้วขี่เชฟก็แล้วเจ้าเป็นดักแด้ไปไหมไง
โอ้ย จีบนิ้วน้อยๆอันสันคูลูคีรี
เออเป็นตะขี้เดียดนะเต้
ดมดีๆได้กินแต่บะฮุงกลิ่นหมากินผู้กราบคารวะแทบตักปนกระเป๋าตังอันตุงตุง
นั่นล่ะ
ของพี่น้องทั้งตำบลสาวัตถีที่น่ารัก
ค่ะ
พี่น้องที่ซื่นสอบในศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
ครับผม
อ่ามาเล่นบ้านนี่บ่ธรรมดา
แม่นครับ
บ้านมีบรมมาคู่มีคู่ดนตรีนำ
ครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของคุณพ่อเอกเขานะ
ค่ะ
จ้า
ครับทีมงานโอ้คุณพี่
ค่ะ
กิ๊กกิ๊กสันตัวนั้น
ฮะ
กิ๊กสัน
หมายก็ว่ากิ๊กเจ้า
เอกเปียนกิ๊กสัน
รู้ตีโอ้
อีหลีนี่
จ้า
โอ้ยก็บ่เชื่อดอกเพิ่นบ่รสนิยมของเฒ่าดอกเพิ่นเอาแต่ผู้สาว
อุ้ยตั้งแต่เหตุวงระเบียบตะจีได้กันประมันหวาดบ่ไหว
ไว้ได้กัน
เออท่าเต้นก็สันเนี่ยสอนให้
เอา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 เจ้าน้อยก็ดูท่าเต้นเอาท่าเต้น
อีหลีนี่
นี่แหละผู้สอนท่าเต้นให้
ผมมากมากเวลาพญาเอกเราเต้นไหม
เนี่ย คุณเปียเนี่ยกิ๊ก
เต้
ห่วย
สันเนี่ย
เต้เอาเอาเจ้าน้อยก็ได้
ย่างเพิ่นออกเพิ่นบ่ออกคือผู้อื่นได้
เอาเด้อ
อาจารย์เอาแบบทำนองแบบ ย่างเพิ่นออกเพิ่นสีย่างทั้งหลังหมูดอกเพิ่น
นี่อะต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 ะ
จ้าเพิ่นสีอ้อมมาทั้งหลังทางคืนเพิ่นสิมีสามสัน
โอ้ เรามาเสิร์ชหากินไง
พบกับพระเอกยอดกตัญญูเพิ่นสิว่าจังสัน
เด้
โอ้
เรามากินเรามากินมากิน
โอ้
ขึ้น
ควงไงแต่
โอ้
มาจังสิเพิ่นสิขึ้นจังสิเพิ่นสิมีขอล้อหูเด้
เด้ เขาล่อหู
เออ
ไม่ลอย
ไม่ร้อยบอก
เออเขาล่อ
เพิ่นก็สิย้อนอาจารย์เอาเอาจังหวะฟ้อนๆแม่อาจารย์
หมอลำมันตี
เออ
เออ
ประกาศประกาศพบกับพบกับ
พบกับพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูเล่าสว่างไหนก็ซีหลีเล่าไหม อ่าสุวิจักรภักดีพลลาม เออคือคือคือท่าท่านี่แหละคือคือคือ ผมเมื่อสวดให้พอพญาระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยค่ะ
โอ้ยมาขึ้น
โอ้ลีลาการฟ้อนบ่คือไผครับ
ย่ำยางเพิ่นสิย่างดาบขอดขอดดอก
เออ
ยังยังจังไหน โอ้เราอาศัยดากไว้ก่อนเนาะ เออท่าท่านี่ท่านี่ผมจำได้ท่านี่ผมจำได้ เฮ้อ จับจับมือจับมือเนี่ยครับจับมือเนี่ยเออจับมือเนี่ยจับมือเนี่ย ธรรมดาครับศิลปินดังต้องจับมือเออสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะทั้งพี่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 มาจากเฮือนระเบียบครับ จับมือเนี่ยครับจับมือเนี่ยจับมือเนี่ย เออ
จะไม่ค่ะ
คือคือคือท่านี่คือ
<laughs>
เอาท่าพ่อยี่เปีย
เอาท่าไป
พ่อยี่เปียสิเป็นจังสิ
แล้วยังแล้วจะพอปวดขาตัวนี้พ่อยังแต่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  เอาไปยังเบียร์แล้วส่วนไก่กินไก่ปะนั่นเนี่ยบ่เดี๋ยวนี้ โอเค โอ้ไปยังเบียร์เดี๋ยวจังตีเนาะทาเล่าเนาะ
มาดเพิ่นคือคือ
คือหยัง
เท่เท่เท่
เออเท่หลาย เออ สวัสดีครับ จับมือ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 ครับยายยายยายจับมือจับมือจับมือ พ่อใหญ่เบียร์พ่อใหญ่เบียร์ จับมือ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  <laughs> โอ้ยเอาละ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 
เอาซ้ำนี้ซะเถอะ
โอ้ย
แต่ว่าที่เว้ามันนี่บ่มีหยังได้
ไม่หยังสัน
ยายนี่ประทับใจ
ประทับใจหลาย
แห่งอีพอระเบียบกับแห่งบ่า
แม่นครับ
แห่งบ้านสวัสดีก็ยังว่าก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นอยู่บ่ล่ะเหรอ
นะ
เพิ่นมาบ่ล่ะสู
เพิ่นมาบ่ครับมื้อนี้ แสแสแสเราอยู่ใส
ที่รัก ที่รัก
<laughs> ที่ละ
โปรดจะถามถึงวัยถ้าใจรัก
ถูกต้องครับ
จะแก่นักอ่อนนักรักกันได้
ใช่แล้วครับ
หากจะรักแค่ยศศักดิ์รักทำไม
ถูกต้อง
ขอแค่ใจตรงกันเท่านั้นพอ
<laughs>
มีเงินในถุงส่งอยู่ห้าบาท
มีห้าบาทครับ
ไปตลาดว่าจะซื้อขนม แต่จำใจต้องซื้อแต่ยาดม เพราะมัวแต่เป็นลมคิดถึงเธอ
มาแล้วครับแฟนคลับแฟนคลับตัวจริง
แม่ <laughs> โอ้ย
อ่ะ
เห็นบ่
เห็นเยอะ
เมื่อแม่ไม่ปลื้ม
เออ
แม่
<laughs>
สิไปจ่ายให้ดอกอยู่ร้านนั้น
อะไร
เพลงหยังแม่ จ้าโอ้ยเจอของแท้แล้วคอยบัดที่นี่
โอ้
ขอบค่ะเพลงอะไรคะ จ้าแม่ พ่อเอกอยู่นะมิกบอก
อยู่
เป็นหยังแปลกเนาะเอิญเราแต่พ่อพ่อแล้วยังหนุ่มๆอยู่เนาะ
แมนครับ
อีแล้วอยู่นะมิกบอก
ดีเด้อเอิ้นพ่อหันเอิ้นเจนี่ยากก็เก่าบ่เด้
ปะขอยายเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้แม่
พยายามอย่าเรียกเจครับ
สาวเลยยังคอยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะแม่จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆโอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
เอาเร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 าก็จังยางไปหาผู้บ่าวสำน้อยจังสั้นน่ะนะ
เออ เป็นตะพุ่มจะอกพุ่มใจ
ครับผม
มีโอกาสได้นำปลาข่อใหญ่มา
<laughs>
โอ้ โอ้นึกว่าใครโอ้สวัสดีค่ะโอ้
โอ้
โอ้รุ่นพี่
เกิด
<laughs> ล่ำหล่อล่ำบึกบึนบึกบึน <laughs> อ่อนซ่อนหลายพี่น้อง
อันซ่
ปีนี้มันแรงพี่น้องเอ้ยยายจอยสมบักเสียนมากกระบอกคือเก่า
แม่นครับ
อันนี้พระเอกด้วยนี่
อ่ะ
พระเอก
อันนี้นี่โอ้ยว่าพระเอกระเบียบวัฒนศิลป์ต่อไปนี่
อันนี้คณะฮกอุยปุย
โอ้
ก็เป็นระเบียบอันนี้คณะฮกอุยปุย เว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนพี่น้อง
ครับผม
ตกมาปีนี้ฟ้าฝนบ่คือเก่า
ว่าผลบ่ค่อยเป็นใจปานใดครับบ่ตกต้องตามลง
ปีนี้เฮ็ดหน้าแรง
เฮ็ดหน้ากระแรงพร้อม
เมื่อวานไปเล่นอยู่ทั้งผุละบอวิน
บ่วิน
กบเขียดทั้งบอวินห้องบ่คือกบเขียดทั้งพี่
แตกต่างกันพร้อม
โอ้ยยายจอย
ย้อนเสียงห้องนี่นะ
ย้อนเสียงห้อง
เอามันห้องมาจากไหน
ที่แรกยายก็มานั่งพิจารณาซ้อมอยู่
ครับ
ที่แรกได้ยินแต่เสียงกบมันห้องย้อนฝนฟ้ามันเอา
เออ
อากาศมันเอา
อากาศมันเอามาก
กบมันก็เลยห้องใส่
ห้องว่างไหนครับ
มันห้องใส่อึงทั้งพุ่น
ห้องใส่อึ้งพร้อม
กบตัวผู้
กบตัวผู้ห้องวะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เล่นตลกก่อนแม่ <laughs> มันเห็นเอืองอยู่นั่น
เออ
มันเลยห้องใส่สันได้
ห้องวะ
เมบ
โอ้ตัวตัวโอ้
เมบ
โอ้ตัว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  กบทั้งบอวินมา
กบห้องใส่
เออ
บันนี้อึ้งสันได้
เอออึ้งอึ้งเห็นกบแล้วอึ้งห้องมาจากไหนบ้านี่
เปลี่ยน
ทักทายกันระหว่างภาษากบกับภาษาอึ้งจักหน่อยครับ
อึ้งมันเห็นกบห้องบ่เมบ
เออ
มันละห้องใส่สันได้
ห้องใส่บ้า
งาง
นั่น
งาง
อันกบเลยครับกบห้อง
โอ้ยเปลี่ยนคือเหย้าตายมัน
<laughs>
บางอย่างมันก็ว่าเดี๋ยวเล่นตลกไม่ล้นเวทีว่า
เออ
เล่นไม่เต็มเวที
เออกบห้อง
กบ กบเขาห้องใส่
เออ
เมบ
เออ
เมบ
อึ้งห้องเอานั่งอยู่นั่นล่ะนั่งอยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาว่าเล่นไม่เต็มเวทีเขาต้องรักษาสเต็ปดาว
โอ้ติ
เอามัดยังไงต้องเล่นมันเต็มเวที
เมบแล้ววันนี้กะ
อึ้งเลยห้องใส่
งอง
งาง
เออนั่น โอ
งาง เขี้ยดบักแหน่ผู้เบาเก่า
เกียรติบอกแอเห็น
มันเห็นมันไหลหนีเลย
ไหลหนีไหลบางไหน
ออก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  ออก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 
กบห้อง
เขียดมาคิก
เกียรติบักคิก
มันอยากมีส่วนร่วม
ไม่ว่า
น้ำเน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 
นับ
น้ำเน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 
โอ้
หันเลยยังมาพ่อ
ห่านยังมาพอ
หันเลยห้องใส่
ห้องมาจากไหนยาย
อย่าฟ้าว
อย่าเฝ้า
อย่าฟ้า
อย่าเฝ้า
ว เขาเฮ็ดหยังกันก็อย่าฟ้าว
โอ้เขาว่า
น้ำเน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 อย่าปาก
พูดอะไรนี่มาอย่าปาก
เป็ด
เปียด
อย่าปาก
อย่าปาก
น้ำเนน้ำเนอย่าปาก
อย่าปาก
ไก่ตากยางมาพ่อสันแล้ว
มา
ไก่ตากสีหน้าด้วย
สีหน้าพร้อม
เห็นแต่ดาก
เห็นตาฮะ
เห็นแต่ดาก
เอา
เห็นแต่ดาก ไก่แจ้ก็สีหน้าขึ้นคือกัน
ที่ตาขึ้นต่อไก่ตาก
ด่าเลยเด้
ว่า
บัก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 ข้าม
นานแล้ว
บัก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 ข้าม
คอยว่าแล้ว
อันนี้โอ้เปลี่ยนมันเงาอีหลีแล้วใช่ไหม
เออไก่ตาก็ได้แล้วบักบักบักห้าก็ได้แล้วบัดนี้ก็
เห็นแต่ดาก
เห็นตาดัก
ด่าดิอุ้ยตั้งซื้อวงใหม่ซะสอง
ล่วงหยัง
เปลี่ยนสองแผ่นพัฒนามันจังบไดยังไง บัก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 ห้าพะนะ
เออ
บัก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 ห้าพะนะ
เออ
เกิดชาติหน้าบ่เกิดเป็นคนดอก
จะเกิดเป็นหยังครับ
เกิดเป็นหมู
เป็นหมูห้วยก็จะเป็นหมู
ย่ามมันเสื่องกันมันแล้วว่าเป็นจักเทียมันถามกัน
มันถามมา
แล้วละบอก
โอ้
แล้วละบอก
โอ้
ย่ามมันเสื่องกัน
เอามันสิ
แล้วละบอกแม่หมูกับพอหมูคุยกัน
เออ คุยกันมา
แม่หมูว่าแล้วละบอก
เออ
พอหมูได้ห้องขึ้นเอาอีก เอาอีกแล้วละบอกเอาอีกแล้วละบอกเอาอีก
เออ แล้วเราบอก
แต่ว่าเกิดชาติหน้าบ่เกิดเป็นคน
จะเกิดเป็นหยังมันนี่
เกิดเป็นงัวแม่พันธุ์
เกิดเป็นงัวแม่พันธุ์
เออ
เอา งัวแม่พันธุ์คือวางสัตว์
เขาเขาหามไปเซิง
เขาหามเป็น
เกิดเป็นหยังก็ดีเกิดเป็นคนมันดีแล้ว
โอ้ ย ครับโดยเฉพาะ
เกิด เกิดเป็นคนมันดีแล้ว
เกิดเป็นคนมันดีแล้ว
จ้า
ครับ
ผู้ลังคนถามว่ายายจ๋อยส้มผักเสี้ยนว่าสั้น
เออ
เออเป็นก้อนมาเป็นโคโศก
แต่ก่อนเป็นโคศก
เป็นอีหยังมา
เป็นนี่ยังบัดนี่
ต้องเรียนพี่น้องทราบก่อนค่ะเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้าน
ว่า โครงการหมู่บ้านป้าเราเป็นคนร่ำรวยเราเป็นคนเศรษฐีมีเงินครับเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านพร้อม
จ้า จัด จัดรายการเพราะสิได้เงิน
เออ
และเหตุโครงการหมู่บ้าน
โครงการหมู่บ้านหมู่บ้านยังนะครับ
หมู่บ้านทรมานท่านี้
โอ้
เดี๋ยวเฮ็ดสปอร์ตโฆษณาจังหน่อยก่อน
เออเอา
เฮ็ดโฆษณา
เฮ็ดโฆษณาก็ยังสมือนี่ก็เฮ็ดสปอร์ตเนาะ
หาพอเอะแล้วอยากจองจักสองเฟส
<laughs>
พอเอะถ้าสนใจติดต่อหลังเวทีเด้อพ่อ
ไป <laughs>
บ้าน คือวิมานของเรา
ถูกต้องครับนี่คือเสียงสปอตโฆษณาสิ่งในฟิล์มครับ
หมู่บ้านทรมานธานี
โอ้โห
บ้านสวยแปลกใหม่สไตล์กึ่งเมนกึ่งโบสถ์
โอ้โห
หมู่บ้านทรมานธานี
หมู่บ้านทรมานธานี
ข้างในโล่งเหมือนทุ่งนาหลังคาหาซื้อเอาเอง
โอ้โห
หมู่บ้านทรมานธานี
โอ้โห
ด้านหน้าติดทะเลหาดสวย
ติดทะเลหาดสวย
ด้านหลังติดธรรมชาติภูเขา
ติดธรรมชาติภูเขา
ด้านข้างติดแมกไม้และฝูงสัตว์ป่าที่น่ารัก
ด้านข้างติดแมกไม้
ส่วนตัวบ้าน
เป็นยังไงครับ
ติดธนาคารมาสามปี
แต่ว่าพอพอเอกก็จะบอกน้ำเจ้าดอกกันที่เป็นส่งนี่
หมู่บ้านทรมานธานี
ถูกต้อง
จองช่วงนี้
เป็นไร
ได้บัตรอาบน้ำฟรี
ได้บัตรอาบน้ำฟรี
ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โห
จองสองเฟสหลัง
เป็นไร
ตั๋วเครื่องบินไปกับ ขอนแก่นบ้านต้น หมู่บ้านทรมานธานี
เป็นไรครับ
ให้คุณและครอบครัวเป็นหนี้จนล้มละลาย
ต้องขอบคุณยายจอยบอกน้องนุ่งเยาวชนนำ
เออ เออ
นะครับไปหลายหม่องหลายบอลน้องนุ่งเยาวชนกับมาเที่ยวการเที่ยวงานกันหลาย
แมนอัน
จัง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 เป็นยังเป็นเนาะอ่าสมือนี่วัฒนธรรมของผู้ยาผู้ยิ่งผู้แสบผู้สาวน้องนุ่งเยาวชนนี่แตกต่างกันครับพี่น้อง นะครับอ่า
นี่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 จะเฝ้าเบาเรื่องอื่น
อะ
เบาเรื่องสำคัญก่อน
พี่น้องเขียนจดหมายมาหา
จ้าเพิ่นเพิ่นเบาเพิ่นเขียนปีมหาทิน
ครับผม
เดี๋ยวคนนี้อ่านปีก่อนแม่ จ้าสาวน้องคายสาวน้องคายแสนจะได้ปีความลาเออนะ แล้วลองพ่อเอสิลองถ้าพ่อเบียร์ได้จากไปสองวันมันจากกันนานสามปีจดหมายไม่มีฉันดีไม่ส่งข่าวมาเขาหรือว่าเป็นอาเซียเดี๋ยวลองให้ฟังค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวใส่หนีตามกฎหมายทิน
เอา
ตัวนี้ดังเริ่มดังแล้วนะ
ดังแล้ว
มีแฟนเพลงมาเบิ่งตัว
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับเอาบ่อ่านปีนี่ติ
ขออนุญาตอ่านปีให้ฟังหน่อยนะทิน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็เขียนมากันเอาเอาจังไหมครับ
จ้ะ เบิ่งเด้อ
ครับ
อาสวัสดีค่ะคุณพี่สุทินเพชรชื่นช้ม
โอ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
หนูติดตามชมพี่แสดงลำซิ่งมาโดยตลาด
โดยตลอดครับ
ไปตลาดก็ไปเบิ้ง
โอติ
คุณพี่สุทินคะ
ครับผม
พี่ล้อหล่อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
พี่สมาร์ท
โอ้ขอบคุณครับ
พี่เทเท
ขอบคุณครับ
ตาก็หลี หุ่นก็สมาร์ท
โอ้ขอบคุณครับ
แต่กูไม่ชอบ
อ๋อ
พี่สุทินคะ
เออครับผม
หนูอยากจะแซ่บแบ้
อยากจะทราบว่า
พี่มีครอบครัวหรือยัง
ยังไม่มีครับ
หนูอยากให้พี่มีลูกมีเมียมีครอบครัวเร็วๆหนูอยากเห็นครอบครัวมึงล่มจม
โอ้ขอบคุณครับ แน่ เอาไล่สันกับมีอีก
พี่สุทินคะ
ครับผม
วันนี้หนูใส่เสื้อสีแดงค่ะ
ใส่เสื้อสีแดงอยู่ตรงไหนครับไหนใครใส่เสื้อสีแดงยกมือหน่อยครับ
แต่กูไม่ได้มา
เอา
พี่สุทินคะ
ครับผม
งานบุญกะทิปีนี้
บุญกฐินครับ ไล่สัน
ไม่แซ่บแม่
ไม่ทราบว่า
พี่จะมาเอาบุญกะทิไหม
อ่าไม่มาครับ
พี่ไม่ต้องน้อยใจหรอก
ไม่ต้องน้อยใจครับ
หนูได้ส่งรูถ่าย
รูปถ่าย
มาให้พี่สองรู
สองรูป
มีทั้งรูแย้ม
มีทั้งรูปแย้ม
รูปยิ้ม
รูปยิ้ม
มีทั้งรูนั่ง
มีทั้งรูปนั่ง
มีทั้งรูยืน
มีทั้งรูปยืน
พี่ทินคะ
ครับผม
บอกมือกีตาร์หน่อยค่ะ
มือกีตาร์มือกีตาร์มือกีตาร์ครับมือกีตาร์มือกีตาร์มานี่มานี่มานี่ผู้สาวเขียนจดหมายมาหาหน่อยเร็ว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 มานี่ เอ้ยจะไหนจังหูว่ามือกีตาร์ก่อนสิมา อันนี้
มือกีตาร์คะ
ครับผม
ครับ
ครับเห็นมันรอๆเนี่ย
เออครับ
เอ๊ะเห็นหน้าหมอนี่คิดฮอดกะละมังอยู่บ้านเว้ย คิดฮอดกะละมังอยู่บ้าน
เป็นยัง
ท่านในล่าง เจเจมาวิน
เออ
เจมาวินเนื้อย่าง
เออ
ถ้าขาทามันขัดยากเอามือกีตาร์คอยไปเด้อ
เอาไฟครับ
พี่มือกีตาร์คะ
เขียนหาพริกครับ
ครับ
ให้เพิ่นขับรอๆ
ครับ
พี่มือกีตาร์คะ
ครับ
โทษค่ะมือกูหมด
โอ้ หาขวาว่าไม่ถูกควงที่ว่าหากันเออ
เอาจังซี่ก็เล่นแต่
อ่ะก็ก็แล้วแต่
เสียงหัวเราะเขาบอกว่าเป็นยาอายุรเวทคนเราวันหนึ่งถ้าไม่หัวเราะถ้าเครียดมันก็เป็นโรคมะเร็งในอารมณ์
ครับผม